Class วี ไอ พีก็ดูอายุดิยังไงดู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 หน้าตาแต่ละคนก่อนอายุมันไปแล้วไง
อันนี้ first class เหรอคะ
อ่ะน้องใหม่ present
ก็ present พี่
สามนาทีสามนาทีกับ
พี่ present present ของสิ่งที่อยู่บนร่างกายเธอหน่อย
อันนี้นึงอ่ะเผลอๆขึ้นมาเผลอๆ
เออ
เออเออเผลอๆอ่ะ
เออเออ
มีอะไรบ้าง
อ๋อใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็มางานของ Bulgari ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะกับเป็นค่ะก็สวยมากเป็นน้องงูนะคะ ต้องมีค่ะของต้องมีค่ะ
เป็นน้องงูตัวใหญ่มากค่ะวันนี้
ใช่ค่ะ งูรัดค่ะ แปลว่าจะเจอเนื้อคู
มูลค่าเท่าไหร่
่
เออ
บ้าง
เออดาวิไม่แน่ใจอันนี้แต่ว่าดาวิอันนี้นี่สิบสองล้านค่ะ
เออ
อันนี้สามล้าน
อ่าตามร้าน
ลบสามบาท
ใช่ค่ะ
เออ
ก็เป็นอันนี้เป็น high jewel ค่ะ ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงหน่อย แต่ที่จริงแล้วเวลาดาวิใส่ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นราคาแบบจับต้องได้ค่ะ ก็มาซื้อกำไลกันเยอะๆสวยมากค่ะ แบบที่เวลาดาวิใส่ก็แบบไม่มีเพชรจะได้ใส่ได้ทุกวัน
อืม
นาฬิกาก็สวยค่ะ
จริงๆเรามาร่วมงานเป็นไงบ้างเพราะว่าเราก็เป็นแบรนด์
อะไรนะฮะ
Of
แบนแบนออฟ
เราเราเป็น friend of
เคยเหรอเออ
ใช่ค่ะก็เป็น Friends ของ Bulgari ใช่ค่ะ
ของเอเชียด้วยนะอ่า เป็นไงฮะกับการทำงานหน้าที่หน้าที่นี้
ดีใจนะคะ ตอนที่เขาติดต่อมา เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบมันเป็น iconic brand ที่เรารู้จักมาตั้งนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอวันนี้เราได้แบบมาร่วมแล้วเขาให้เกียรติเราขนาดนี้ก็รู้สึกดีใจก็
อืม
say yes ทันที แล้วหลังจากนั้นก็ใส่แต่ Bulgari
เอ
อื
แต่
อ
ม
มูลค่ามูลค่าในตัวนี้คือแบบยี่สิบเจ็ดล้านเพชรหกสิบกะรัต
คือ มา
ยี่สิบเจ็ดละตามเลยค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
ตามหลังเออ
ใช
ใช่ไหม
่ ราคา
มูลค่าในตัวใหม่
แปะรู้ไหมว่ามัน
ใช่
เออ
เท่าไหร่นะคะ สรุปเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
อ๋อยี่สิบเจ็ดล้าน
ล้าน ไม่ช่วย
โอเคค่ะ
ยี่สิบเจ็ดล้านไม่หกสิบ
จะมีอะไรบอกพี่
แต่
กัน
เต๋อไหมว่า
ตัวดาวิประเมินมูลค่าไม่ได้นะคะ
เอา
เออจะมีอะไรบอกพี่เต๋อไหมว่ามันต้องมากกว่ายี่สิบเจ็ดแล้วนะถ้ามันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
จะบอกพี่พี่เต๋อไหมพี่เต๋อก็วันนี้เป็นล้านแล้วเออเออ
โห
จะจะทอดนะ
อันนี้มันเป็นคำถามชี้นำปะคะ คำถามชี้นำแล้วปลายปิดด้วยปะคะ
ประโยคบอกเรา ประโยคบอกเอาไปปิดด้วย
ปิดด้วยนะคะ
เออ
เหมือนต้องบอกว่า
ต้องบอกว่าพี่เต๋อต้องมากกว่านี้แล้ว
พี่เต๋อต้องมากกว่านี้แล้ว
เป็นในในบอกเป็นในใน
อืมบอกไปเลย
อืมพี่เต๋อต้องมากกว่านี้
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวไม่กล้าเออเดี๋ยวให้มิวซื้อให้ดีกว่า
อ่าอ่าสุภสิทธิ์ก็ไปเลยสุภสิทธิ์รีบ
สุภสิทธิ์ไปแล้ว
ผมมียี่สิบ
ไปเลย
ไอ้สักนิดนึงนี่ได้เห็นอันนี้มาประดับโชว์
ล้าน
ค่ะ
ที่ไอคอนสยาม
ก็ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีแบบว่าเป็น light up นะคะของ Bulgari อยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ
คุณจะเข้าประเด็นเลย
ถ้าใครผ่านมาแถวนี้มาถ่ายรูปได้เลยค่ะ เพราะว่ามันใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะก็จะอยู่ที่นี่
เหรอ เราได้ทำยัง ได้ไหม
เหมือนที่คอเราเลยเนอะ
เนี่ยดาวิจะไปทำคอนเทนต์แล้วจะไปถ่ายรูปข้างหน้าแล้วค่ะสวยงามมากๆเลยมาไอคอนสยามกันเยอะๆนะ
เออ
งูรัดแสดงว่าได้คู่
คะและอย่าลืมมาถ่ายรูปตรงอาของ Bulgari เราด้วยค่ะ
โอเค
อ่ะ
พูดถึง moment เจอพี่มาร์คนิดนึงมาร์คต้วนเนาะได้เจอกัน
เจอ ครับ
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้เจอบนเวทีเจอที่งาน
เออ
ไม่ช็อตอะ
ลืมเลย
ช็อต feel เหรอ
ช็อต feel เลย
อ๋อ
เออ
พี่มาร์คบอกร้อนค่ะ
อ๋อได้คุยกันด้วย
<laughs> มันก็เลยบอกเข้าใจเข้าใจเข้าใจว่าแล้วใหม่ก็ถามว่า are you okay แบบทุกอย่างแบบอากาศอะไรเงี้ยแต่ว่าน่ารักค่ะโอ้เป็นแบบ
เออ
friend ไม่เคยเจอมาก่อนเลยค่ะ
ครั้งแรก
friendly มากเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เจอกันครั้งแรก
เจอกันครั้งแรกค่ะ เป็นคนที่ คือเราเราเราอยู่ ห่างๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคนที่ friendly น่ารักมากๆค่ะ
อืมก็เขาทำหน้าที่เหมือนเราเนาะเป็น friend เหมือนกันเนาะ friend of Bvlgari เหมือนกันเหมือนกันไหมใช่ไหมใช่ปะ
ไม่ไม่ทราบ
อันนี้ถาม
ไม่ใช่ไม่รู้
ไม่ใช่เป็น
ไม่ทราบ
ข้ามข้ามไป
แขกรับเชิญ
เออแบบแบบ
เป็นแขกรับเชิญเฉย
เออข้ามไปไม่รู้
<laughs> ค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ทุกคนที่มาวันนี้ทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้วก็แบบว่าดีใจที่ได้เจอทุกคนหมดเลยค่ะวันนี้มีแบบพี่มาร์คใช่ป่ะคะแล้วก็มี
กด
ดาราอีกเยอะมากๆใช่ค่ะทุกคนน่ารักมากค่ะ
ที่ถามเรื่องเดมี่ที่เขามา แม่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบคนสวยเรารู้สึกไงบ้าง
เอามาหยุมไหล่เราอะ
เดมี่
ฮะ
น้องเดมี่
เดมี่เออแม่
เรื่องเดมี่
เออเราเราเราได้คุยกับลิเดียใช่ไหมเรื่องเขา
เขาบอกว่า
ได้คุยตอน
บอกที่ที่เมทิวบอกว่าลิเดียโทรมาหาเธอ
ใช่ดาวิอ่ะคือพอมันเป็นประเด็นนะคะดาวิก็แบบรู้สึกตลกมากแล้วก็ตลกในความน่ารักของน้องเขาเป็นเด็กอะค่ะวันนั้นคือเขาหยุ่มดาวิเสร็จใช่ปะเขาก็ไปหยุ่มแม่หยุ่มคนนู้นหยุ่มคนนี้เหมือนแบบเขาเล่นอะเขา
อายุทุกคนเลยเหรอ
สะกิดสะกิด
เล่น ใช่
ไม่สังเกต
ดูจากรูปไม่น่าจะสะกิด
สะกิดแรงเหรอ
<laughs>
แต่ว่ามันน่ารักอะค่ะแล้วซึ่งเขาไม่ได้ทำในเจตนาแบบ อืมอย่างเงี้ยเขาทำในเจตนาแบบนี่ยุ่มยุ่มยุ่มเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็น่ารักแล้วก็หนูอะก็เลยแบบมีเรื่องตลกวันนั้นพอดีก็เลย
เออ
โทรไปหา <laughs> แต่ว่าพี่เขาไม่ได้รับคือกะว่าจะกะว่าจะโทรไปแล้วบอกว่าแม่รู้ไหมว่าหนูเพิ่งไปฉีดไปฉีดวัคซีนมา
เออ
แล้วตอนที่หน้าหนูอะยิ้มแล้วมันดูฝืนๆนั่นอะ
ว่าน้องจด
มันคือมันมี คำในใจเป็นหมื่นล้านคำเลยอะคือมันมันเจ็บวัคซีนมากเลยอะแต่แบบ
อ่ะต้องยิ้ม
คือทำอะไรไม่ได้เพราะว่าทุกคนเข้าใจเดมี่ไหมคะแป๋วแหววอะ
เออ เออ
เออ
การที่แป๋วแหววมาโดนตัวเรามันแบบเฮ้ย
เออ
มันคือที่สุดแล้วมันคือเราอยากจะแบบเราอยากหันจะไปหยิกแก้มเขาไปเล่นกับเขาแล้วอะพอเด็กมันเด็กมาโดนตัวเราเราก็แบบ
เออ เยี่ยมมาก เออ
ในฐานะที่เราเป็นน้าเราต้องนั่งยืน
ไม่เป็นไร
เอออ่า
นิ่งๆแล้วก็ให้น้องแบบเล่นกับเราหยุ่มไปเลยลูก
อยู่ไปแล้ว
น่ารักขนาดไหนหยุ่มไปเลยลูก
แต่แต่สีหน้าเราก็ไปนิดนึงเหมือนกันนะ
เก็บเลยมันเจ็บมากเพราะมันวัคซีนอยู่ไง
เออแต่จริง
ใช่แล้วไม่ใช่อะไรนะพี่แมทธิวหันมาแล้วถามว่าอุ้ยแดงหมดเลย
เออ
มันแดงวัคซีนแต่เราไม่กล้าบอกเขาอะที่จริงแล้วเดมี่ไม่ได้หยิกแรงเลยค่ะแต่ที่มันแดงอะเพราะว่ามัน
เออ มันแดง
แดงวัคซีน
แบบ กำลังอักเสบแบบอืม
เหมือนน้องไม่ได้ลงเล็บอะไร
แต่เหมือนเขาจะเขาจะหยิบอะไรออกจากเขาจะหยิบอะไรหรือว่าอะไรที่
ไม่มีเล็บไม่มีเล็บ โอ้ยงั้นไม่มีเล็บค่ะ
เออ
ไม่มีเล็บไม่เล็บ
เขาจะหยิบอะไรที่ติดอยู่ที่ที่ที่ไหล่เรามีไฝมีอะไรจริงว่า
จริงๆมันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นใช่ไหม
ก็หนูเห็นแม่บอกว่าไม่ชอบคนสวยใช่ไหม
มีอะไร อ่
อ่
อันนี้ก็
า
า
เลยดีใจ
เพราะว่าเขาก็ไปยีหัวพี่ใบ
อ่าเพราะ
แปลว่าเรา
เฟิร์น
เออ
แปลว่าเรายังอยู่ใน แบบสำหรับเราสำหรับน้องเขาเราสวยอะไรเงี้ยเราก็ยังดีใจ
เออเออเออ
ใช่ขอบคุณนะคะที่หยุ่มเจอได้เจอพี่ใหม่ทุกครั้งหยุ่มได้ตลอดสำหรับเดมี่
เออ เอาเอาเอาอย่างนั้นเธอเตรียมพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูเอาไหลเข้าหาอย่างนี้เลยเจอครั้งหน้า ใช่เพราะว่าหลังจากมีประเด็นอันนั้นนะคะ
อืม
อ่า
ไปเจอเพื่อนเพื่อนหยิกใหม่ทุกคนเลยอะ
แต่
อีกที่เดิมเหรอ
แล้วหยิกที่เดิมทุกคนเลยหยิกเดิมน่าหยิกจริงๆแล้วก็หยิกใหม่ทุกคนเลยหนูก็หยิกไปเลยอะอยากหยิกใหม่หยิกเลย
แต่ทางภาค
แสดงว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นมีมขนาดนี้ใช่ไหม
เออใหม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นมีมใหม่ก็เลยสนุกคือเห็นทุกคนหัวเราะมีความสุขก็ดีค่ะแล้วเห็นทุกคนดราม่าด้วยอย่าดราม่านะ
เออเขาดราม่าว่าไม่ไม่สอน
ใช่ใช่มีดราม่าด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าดราม่าอย่าดราม่าเรื่องนั้นเพราะว่า
ลูกอะไรเงี้ย
อ่า
มันไม่มีอะไรเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นความน่ารักของเด็กแล้วก็ enjoy คือพวกเราที่ลงรูปกันนะเราลงรูปให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้ม
อ่า
ไม่อยากให้ดราม่าไม่เอา
อ่า
อย่าดราม่าเลยพี่ใหม่ไม่ไม่มีอะไร negative เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ดังนั้นทุกคนไม่ต้องดราม่าค่ะพ่อแม่เขาสอนลูกเขาดี
อา
โอเค
อ่ะแล้วพอเจอพี่เต๋อพี่เต๋อก็เป็นห่วง
เคลียร์
protect ไหม
อา
protect
เพราะว่าเห็นพี่แมทธิวสัมภาษณ์ล่าสุดแล้ว
ว่าแต่
ใช
รู้สึกแบบ
่พี่แมทนอยไปเลย
บอกว่าพี่เดียก็มีหน่อย
เออ
เออ
ด้วย
เออพี่ลิเดียหน่อย
ใหม่น้อยมากใหม่ใหม่เห็นใหม่เห็นแล้วใหม่น้อยมากใหม่รู้สึกว่าแบบใหม่ไม่อยากให้ครอบครัวพี่เขาต้องเศร้าหรือต้องแบบ
แอบนอยไปเลย
คือมันไม่ได้ขนาดนั้น
no เขาเลี้ยงลูกดีเชื่อสิคะเขาเขาเลี้ยงลูกดีอยู่แล้ว
อา พี่เต๋อ support ขนาด
หยิกหนูเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
พอเขาเห็นข่าว
เออไม่ข่าว
เขาชอบมากเขาส่งมาล้อหนูอ่ะ
เออ <chuckles>
เออ
พี่เต๋อเคยหยิกไหมคะ
พี่เต๋อหยิกเราไหม
เออ
หรือเราหยิกพี่เต๋อ
เขาเคยหยิกเขาเคยหยิกเราไหม
<laughs> ใครยิงใคร
ก็บอกแล้วแปลวแววคนเดียวที่พี่ใหม่ให้หยิก
แสดงว่าไม่หยิกพี่เต๋อ
มาอีกพี่เต๋อแดน เออ
พี่ถามจริงเรื่อง feedback เพลงเป็นยังไงบ้าง
ว่า
ดีมากเลยค่ะ
คิดว่ามันจะเดินมาทางไกลขนาดนี้ป่ะ
เออ
อืม ไม่เลยค่ะ
เธอจะต้องซิงเกิลต่อ
ชอบปะเนี่ย
อ่า
ชอบฉันก็
พู
เอออ
ดมา
เต้นได้ปะคะ
า
ได้ได้ได้ยินได้เออเออ
ได้ๆ ๆอา เธอร้องไปด้วยเลย
เออ
<laughs>
ต้องมีซิงเกิลต่อไปแล้วล่ะ
ซิงเกิลต่อไปต้องมาแล้ว
เออซิงเกิลต่อไปต้องเข้า
เออพอพอพอมันประสบความสำเร็จมัน
มีค่ะซิงเกิลต่อไปนะคะ จะสตรีมมิ่งเดือนกุมภาค่ะ
อ๋อ
ทำหรือยังคะตอนนี้
วันวันวัน วันความรักเลยนะ เดือน
เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อย
เดือนคือวาเลนไทน์เลยนะ พลังความรักเลยนะกุมภา
ใช่ค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวไปฟังกันว่าเป็นเพลงแนวไหน จะเป็นเพลงช้าค่ะ เป็น
มี
อาเพลง
เพลงช้า
featuring ไหมเนี่ยมี featuring ไหมเพลงเนี้ย
บอกรักแล้วล่ะ ถ้าอย่างงั้นน่ะอา
ไม่ยังไม่ featuring กับใครอะ
<laughs>
พระเอก เอ็ม วี เป็นใครอ่ะ
เออ
พระเอก เอ็ม วี เป็นใคร
ไม่
ยังไม่ถ่าย เอ็ม วี เลยอะ
โอเค
อ่ะแสดงว่าเดือน
แต่ว่ามีเพลงเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จมานานแล้วด้วยค่ะ
อ่า
ใครทำให้คะ
ถ้าเดือนกุมภาก็ธีมความรักแล้วล่ะเพลงช้าด้วยอะ
เออเพลงแห่งความรักมา
อา
โอ้ยมันไม่โอ้ย
อืม
เออ
spoil ไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า
จะ
แต่ว่ามันจะเป็นเพลงที่เป็นคนละแนวกับชอบปะเนี่ยนะคะ
มัน
มันมันจะคนละแนวกันเลยค่ะ
อา มันจะมันจะช้าลง
มันจะเป็นเพลงช้าแล้วก็เป็นเพลงสากลเพลงแรกของดาวิ
เอาไปสากลด้วย
อืม
มีใครทำให้ไหมคะ
ใช่ จ๋า
มีใครทำให้อ่ะ
เพลงใช่ปะคะก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งทำให้ค่ะ
เพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเพลงออกเดี๋ยวจะบอกว่าใครเป็นคนทำเพลงให้ ก็เป็น น้องๆกลุ่มใหม่ที่แบบมาแรงแล้วก็ ใหม่ชอบผลงานเขาใหม่ก็เลยติดต่อไปแล้วก็
เป็นศิลปินอยู่แล้ว
เป็นศิลปินอยู่แล
ที่เล่นที่สยามป่ะ
้ว
อ๋อ
ใบแนะนำให้
เอาไปแนะนำให้
โอเคใบแค่นี้ค่ะ
อีกนิดเดียวก็มีคำตอบแล้วนะ
<laughs>
พี่พี่เต๋อได้ฟังยังพี่เต๋อได้ฟัง
โอ้แน่นอนค่ะ
เออ
แน่นอนดาวิก็ให้พี่เต๋อฟังให้เพื่อนฟังค่ะ
พี่เต๋อชอบไหมคะ
เขาคอมเมนต์ว่า ชอบปะเนี่ยอ้าว
ชอบนะคะ
ชอบเพลงหรือชอบใหม่
เขากล้าพูดคำว่าไม่ชอบไหมก่อน
ชอบชอบ คือทุทุกคนรอบตัวก็จะบอกว่าชอบไม่รู้ว่าบอกให้แบบรู้สึกดีหรือเปล่านะแต่ว่า
ฉีดยาใหม่ ฉีดยาใหม่
แต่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 ทุกคนก็ชอบคือใหม่อะชอบเพราะมันเป็นเพลงที่
ติดยาใหม่
personal มากๆเดี๋ยวลองฟังดูกันนะคะว่าจะชอบไหม
อ๋อ
อา แต่คน คน คนทำมิวสิกวิดีโอ
ไม่น่ามีท่าเต้น
คนทำมิวสิกวิดีโอจะต้องเป็นพี่เต๋อคนเดิมหรือเปล่า คนทำเอ็ม
อืมจ๋า
วี ต้องเป็นพี่เต๋อคนเดิมหรือเปล่า?
ยังไม่คิดเลยอ่ะ
อืม
พี่เต๋อเขาอาจจะคิดภาพในหัวเลยนะว่าจะเป็นยังไง
ไม่หรือว่าพี่เต๋อเขาเล่นเป็นพระเอกเขาเลยไม่มีเวลาทำ
เออ
เอ็ม วี
เออ
เออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่บอกไม่ใช่
อ่า
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ไม่รู้
อ๋อเหรอ
อา
อ่ะขออนุญาตถามถามถามเรื่อง
อ่ะถามถึงเรื่อง สั่งเสื้อไซส์คนได้ไซส์แมว
เสื้อหน่อย
อ๋อตำนานนั่นเหรอคะ
อ่าตำนานนั้น
ช็อกเลยพอมาถึงบ้าน
อ่า
เออ
ตกใจมาก ตกใจมากเลยเรียกหมามาเลยอะ
จริงเหรอ
มานี่ เรียกหมามา
ไม่จริงๆมีการได้แบบว่าเอามือสอดใส่สูงบ้างมะ
จะได้ เออ
อีตัวนั้นน่ะ
มีค่ะตัวนั้นเนี่ยใหม่เห็นในใน
เที่ยวขาย
ในออนไลน์เนาะใหม่สั่งมาใหม่ก็แคปเลยใหม่จะเอาเสื้อตัวเนี้ยแหละ
อา
มันก็อยู่บนตัวคนนะคะใหม่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเล็กขนาดนั้น
อา
ตอนมามันหดเหลือแค่เนี้ยทุกคน มันหดเหลือแค่เนี้ยแต่ว่าโชคดีที่มันขยายได้อะค่ะ มันก็เลยขยายไปเรื่อยๆ
จริง
จริงๆหมายว่าปิงปองใส่ได้
ฮะ
ๆมันขยายได้ขนาดนั้นเลยเหรอใหม่
ใส่ได้ข้างไหนจริง
ใส่ได้ตรงไหน
ข้อมือ
จริงมันมันมันขยายได้เยอะมากไงแต่จากเนี้ยดาวีก็ขยายได้ขนาดเนี้ย
ไม่ดูไม่ดูไหมเขาทำด้วยวัสดุอะไรถึงขยายได้ขนาดนั้น
ใช่ดีมากดีมาก แต่ตอนแรกอะ moment แรกที่เปิดเปิดกล่องมาแล้วเราเจอเราก็แบบ
กล่อง
เสื้อแมวปะเนี่ย
ใครจะใส่ได้อะ
อ่ะแล้วแล้วใหม่ได้ลองสวมใส่ก่อนน้องหมาไหมหรือว่า
เออ
ไม่ค่ะไม่ใส่วันนั้นเลยวันที่ไปถ่าย
วันที่ถ่ายคลิป
คอนคอนเทนต์วันนั้นเลย
คือไม่ไม่ลองใส่จริงๆเลยเหรอมาแบบได้ลองลองแกะ
วันนั้นเลยใหม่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 ก็เอาเอามือไปขยายดูใหม่ก็อ่ะเออ
เออมันออกได้มันออกได้
เนาะทุกคนเนาะเวลาใส่
เออๆ
เราจะลองกันอย่างเงี้ย
เออ
เราเราตั้งใจระเบิดมันเหรอ
เราแต่มันมันไม่ระเบิด
ระเบิด
ไม่ไม่ได้
ระเบิด
มันสามารถขยาย
คือ
ใส่ออกมาให้มัน
ได้
มันมาแล้วมันราคาแพงไงคะ
เอออ๋อ
เออ
คือตอนนั้นก็ต้องระเบิดมาแหละแต่ก็คือผลสุดท้ายก็ใส่ได้
อ๋อเออ
คือเสื้อมันยืดค่ะ
อ๋อ
เพราะอย่างหลายคนพอมองเห็นเสื้อเขาหลายคนว่าปิดตำนานปิดตำนานเสื้อแมวของเราเลยอ่ะ
เหนียว
ใช่ใช่
อืม
เขาบอกว่าเหมือนคดีพลิกจริงๆอะตอนแรกเหมือนจะใส่ไม่ได้สุดท้ายก็คือใส่ได้
ใส่ได้ โหมันเล็กมากเลยอะเสื้อมันเล็กมาก
มันคือไซส์มันคือไซส์อะไรมา
แล้วว่าเรา
มันคือไซส์ปกติค่ะ แต่ว่าผ้ามันยืดได้
พี่คนนี้ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหมคะ
ถ้าเป็นปังใส่ได้คนนี้ใส่ได้
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวเราเอามาให้ลอง
ถ้าพี่ปองใส่ได้คนนี้ก็ต้องใส่ได้
ใส่ได้ เอาปะล่ะ
บอสก็สามเอส
เอาไหม
แต่ดูใหม่ดูตาแข็งนะ
มันแพงอย่าทำขาดนะขอร้อง
ไฟมันแรงไฟมันแรงไฟมัน
แรง
บอกราคาหน่อยดิอยากรู้
แรง
เอา
อยากรู้
รา
บอกราคา
ราคา
ราคาหลักหลักไหนหลักไหน
ได้ไหม
หลัก
ราคา
หลัก
มันก็แพงหลักพันก็แพงแล้วนะสำหรับดาวิอะ
จริงเหรอ
อ๋อเป็นพันเลยเหรอไหมเอาจริงๆราคามาจริง
อีตัวนั้นน่ะนะ
ตัวนั้นหลักไหนตัวนั้นหลัก
ๆดาวิกาจริง
พี่ดูถูกมาก
ๆจริงๆ
พันพัน
พันเหรอ
ไม่อีตัวนั้นน่ะนะ
พัน
เออ
แม่มันร้อยเก้าเก้ามั้งแหม
ต้นหรือพัน
เอ
แม่หลักพัน
อ เธอ ซี เอฟ มาจากไหนอ่ะ
เป็นแบรนด์ไหมคะ
เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ค่ะ
เป็นแบรนด์เหรออ๋อ
หลักต้นพันต้นหรือพันปลาย
พันพันต้นหรือพันปลาย
ก็พันพันเนี่ยแหละค่ะใช่สำหรับดาวิพันก็แพงแล้วไง
ค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าไม่ลืมเดี๋ยวเราเจอกัน
อาใส่มาให้ดู
เราเจอกันนะ
แต่ห้ามขาด
อา
เจอกันเราเจอกัน
แต่สรุปว่าใส่
ได้หนึ่งคอนเทนต์ละ
แต่สรุปว่าใส่ได้ใส่ดีใส่ใส่ดีใส่โอเคใช่ไหมสรุปว่า
ใส่ได้ใส่ดีไม่ขาด
แล้วอึดอัดไหมจริงๆใหม่พอมันใส่เข้าไปแล้วจริงๆอ่ะ
อ๋อไม่รู้แล้วทำไมมิวสัมภาษณ์นาน
เออเพราะว่านี่คุยไปเรื่อย
เออ ว่าไง
เนี่ยคุยไปเรื่อยเลยอ่ะ คุยไปเรื่อยเหมือนไม่เคยเจอ
อ่ะโอเคนะงั้นน่ะ
ชี้ให้ถูก
เอาจะไปแล้วเหรอเอาอย่าเพิ่งหยุดสิ
เอาพูดถึงอ้าวอ้าว
พี่ใหม่เห็นล่าสุดไลฟ์ใน
เอา
TikTok ของพี่เต๋อโดนเรียกลุงกับป้าแล้ว
เพราะเขาจะหยุดก็ชัดฟิล์มเลย
อุ๊ย หยุดหยุดสัมภาษณ์ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
หยุดก็หยุดไง
หยุดสัมภาษณ์
เออ
นี่เหมือนคุยทีวีได้
มันช็อต feel เราป้าตอนนั้นน่ะ
ติดตามดาวีนะเนี่ย
มันช็อต feel เราป้าตอนนั้นน่ะ
ขอบคุณมากช็อตล้านโวลต์
หรอ
ร้านบอก
ล้านโวลต์ช็อตล้านโวลต์เป็นอย่างเงี้ย
คือไม่มีใครเคยเรียก
ไม่ให้ใครเรียกด้วย
อา
แต่วันนั้นกำลังอ่านเพลินๆเพลินๆ
เออ
ไม่ได้ มันต้องไม่ถึงจุดนี้ เราเราเรียกเราเรียกเขาเราเรียกเขาลงเขาลุงแต่ว่าเราไม่ได้
เรายังไม่อยากเป็น
expect ว่าเราต้องเป็นป้าไง
แต่ลุงก็ต้องคู่กับป้าไง เราเราจะเปลี่ยนคำสรรพนาม
เออ
อันนี้ตาแข็งจริงนะมึง
ไม่ได้หรอเป็นป้าไม่ได้
เออตาแข็งของจริงเออตาแข็งใส่เลย
ตาแข็งแล้วไอ้บอส แข็งแล้ว
เออ
จะไม่ยอม
หรือเราจะเปลี่ยน
acting เลย
ประกาศไหมว่า
ขอบคุณที่ติดตามนะแต่โยนอย่าโยนอย่างนี้มาในวงอีกนะคะ
ไม่ไม่ไม่งั้น
ว่าจะให้เรียกพี่ใหม่ไปถึง
ใหม่ต้องประกาศแล้วล่ะ
ใหม่ก็ต้องเรียกเหมือนว่าน้องใหม่เหมือนเดิมไหม
เออต้องเป็นน้องใหม่เหมือนเดิม
ห้ามห้าม
เราสารักษาคำว่าน้องใหม่มานานแล้วนะ
เรียกเรียกเป็นเพื่อนก็ได้อะดาวิ
อ่าขยับขยับขยับแล้วดาวีละ
โอเค แต่แต่แต่ห้ามเป็นป้า
เรียกดาวิถ้าเรียกน้องมันก็ไม่ค่อยได้แล้วไงตอน
แต่ห้ามเรียก
อ่าอ่า
นี้เรียกดาวี
คำนั้นอย่า
ดา
ก็ได้
เรียกเนาะคำนั้นอย่าเรียก
วีดาวี อ้าว
เดี๋ยว
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยิงไฟเนี่ยอืม
ไฟไม่เข้าข้างเลยเห็นไหมต้องไม่เรียกต่อไป
ใจร้าย
เดี๋ยวขออายุเยอะอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวให้เรียก
อ่า
เอ อแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เนาะยังไม่ได้เออโอ
ได้ค่ะ
อ่าโอเค
เคขอบคุณค่ะ